ของแพงทั่วไปโดยเฉพาะมีมาจากฐานของน้ำมันที่แพงขึ้นแล้วก็มาจากฐานไฟฟ้าที่แพงขึ้นรัฐบาลก็ควรที่จะลดรายจ่ายลงเช่นการไปตรวจสอบประชาชนเรียกว่าทำ I.O. เนี่ย จริงๆผิดกฎหมายนะแล้วก็การตั้งหน่วยงานขึ้นมาคุมประชาชนเรียกว่ากอรมน.อันนี้คุณลดได้เลยนะแล้วก็ไปดูเรื่องของโครงสร้างระบบราชการที่ออกกฎหมายมาเยอะแยะเลยนะฮะมีคนก็มากมายทุกวันก็พยายามจะออกกฎหมายมาให้สกัดการพัฒนาประเทศว่างั้นนะคือกฎหมายเนี่ยมากดประชาชนแล้วไม่ใช่กฎหมายมาพัฒนาประเทศแล้วควรที่จะพิจารณาลดขนาดข้าราชการลดขนาดกรมกองลงอ่ะ คือภาวะ สงครามที่รัสเซียบุกเข้าไปในยูเครนซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ๆดูว่าจะสามารถยุติได้แล้วเนี่ยนะแต่มันมีผลมาจากการ sanction ของสหรัฐอเมริกาและโลกตะวันตกจำนวนมหาศาลทางด้านเศรษฐกิจนะฮะ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนจะมีต่อการเปลี่ยนแปลงของระบบเศรษฐกิจโลก แต่ปัจจุบันเนี่ยผลที่เห็นชัดเจนก็คือน้ำมันแพงราคาสินค้าเกษตรต่างๆแพง นะปุ๋ยแพง ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อการราคานำเข้าของ ซึ่งจะทำให้ต้นทุน ของการผลิตอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ย แพงขึ้นแต่นี้ของที่ผลิตในประเทศไทยแพงขึ้นเอาศัพท์วิชาการก็เรียกว่า cost push inflation นะฮะ อันนี้เราก็ต้องระมัดระวังพร้อมควรที่ว่าอย่าไป รีบทำอะไรรีบขึ้นดอกเบี้ยเพื่อลดอัตราเงินเฟ้ออัตราเงินเฟ้อปีนี้ประมาณ 4.9% นะครับ ซึ่งก็ยังพอเหมาะพอสมในนี้อย่างในบางประเทศเช่นในอเมริกาในยุโรปเนี่ย ก่อนหน้ามีสงครามเนี่ยเขาก็พิมพ์แบงก์ออกมาใช้เยอะ เรียกว่า quantitative easing นะฮะก็คือเพิ่มปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเขา เงินเฟ้อของอเมริกาก็ 7% ละในช่วงนี้ เขาถึงขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วแล้วก็บอกจะขึ้นอีกหลายๆหนเนี่ยเพื่อลดปริมาณเงินของเขาเพื่อไม่ให้เกิดเงินเฟ้อแล้วทำให้ มันมีปัญหาว่าข้าวของแพงในประเทศเขาเนี่ยซึ่งทุกวันนี้ก็แพงกว่าเรานะฮะแต่นี้พอมาในเคสเนี่ยราคาน้ำมันแพง ราคาไฟฟ้าแพงเนี่ย รัฐบาลไทยเนี่ยนะฮะก็ต้องกลับหันมาดูว่า พี่น้องประชาชนเนี่ย จะอยู่ได้ไหม เป็นเพราะว่าที่บริหารมาเนี่ยนะตอนปีโควิด 63 เนี่ยติดลบไป 6% กว่าปี 64 ที่ผ่านมาก็บวก 1.6% เท่านั้น ซึ่งมันยัง ไม่คุ้มกับปลายปี 62 ซึ่งระดับ GDP ตอนนั้นมาประมาณ 16 ล้านล้านบาทนะฮะแต่นี้ มันยังไม่กลับมาเท่าเดิมนะปีนี้เนี่ยเคยพยากรณ์ปี 2565 เนี่ยเคยพยากรณ์ว่า จะเติบโต 3.5% แต่นี้ถูกลดมาแล้วเหลือ 2.7 อันเนื่องมาจากต้นทุนอะไรต่างๆแพงขึ้นเนี่ย ผมก็คิดว่ารัฐบาลควรที่จะกลับความคิดใหม่ แทนที่จะหาเงินไปกู้เงินมาชดเชยตรงนู้นนิดนึงตรงนี้หน่อยนึง นะฮะ คือประชาชนเนี่ย ยากจนลง ดังนั้นรัฐบาลก็ควรที่จะในความเห็นผมเนี่ยต้องลด ภาษีลงเรียกว่าลดรายจ่ายของประชาชน ลงนะฮะ คือเสนอว่าลดภาษีน้ำมันทุกชนิดเนี่ยสักแสนล้านบาทคือรัฐบาลปีหนึ่งเนี่ยเก็บภาษีสรรพสามิตเนี่ย200,000 กว่าล้านบาท แต่นี้ถ้าลดให้ประชาชนแสนล้านบาทอันนี้ก็เป็นเนื้อเป็นหนังจะไปลดต้นทุน การผลิตต่างๆนะฮะ คือจริงๆแล้วภาษีสรรพสามิตเนี่ยยิ่งราคาน้ำมันแพงเนี่ย มูลค่าภาษีก็แพงตามนะเพราะมันเป็นเปอร์เซ็นต์คูณกับราคาเนี่ยอันเนี้ยมันคล้ายๆเก็บภาษีเพิ่มขึ้นเลยนะอันเนี้ยคือเป็นปัญหานะในส่วนเนี้ยมันก็จะช่วยอย่างเป็นกอบเป็นกำแทนที่ว่าจะ เอาเงินมาให้ตรงนู้น200 บาทตรงนี้300 บาทที่เรียกว่า10มาตรการอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งก็เป็นมาตรการแบบเดิมๆก็คือไปกู้เงินมาใช้อ่ะ แต่นี้ประเทศเนี่ยมันไม่ใช่พิมพ์แบงค์ได้เอง แล้วก็เป็นหนี้ก็เยอะแล้ว นะหนี้รัฐบาลก็เกิน 60% แล้วกำลังจะขึ้น ไประดับใหม่แล้วนะหนี้ครัวเรือนตอนนี้ก็ 90% นะครับก็กำลังจะขึ้นไปอีกเนี่ยคือหนี้ทั้งสองตัวเนี่ยมันเยอะแล้ว หมายว่าผู้ดูแลครอบครัวประเทศไทยก็เป็นหนี้เยอะ พ่อบ้านที่ดูเป็นหนี้เยอะนะฮะแล้วคนในบ้านแต่ละคนก็เป็นหนี้เยอะนะ แต่นี้ถ้าแก้โดยการไปกู้มากินมาใช้เนี่ย ไม่น่าจะถูกต้องอ่ะต้องแก้โดยการให้คนในบ้านเนี่ย ได้ไปทำงานแล้วได้เงินเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็จะได้เอาเงินมาคืนภาษีให้ผู้ดูแลบ้าน นะฮะผู้ดูแลบ้านก็จะได้ไปลดหนี้ด้วยนะฮะ คือที่ทำปัจจุบันเนี่ยผมว่าผิดทิศทาง นะฮะตอนนี้วิธีการที่จะทำให้ เศรษฐกิจไทยมีโอกาสมีการฟื้นตัวนะ โดยหลักๆเนี่ยนะฮะก็คือ ตัวผู้นำประเทศเองอ่ะ ต้องมีเครดิตอ่ะ คือถ้าไม่มีเครดิตใครก็ไม่มา คุยด้วยใช่ไหม ไม่เอามาลงทุนในบ้านเราใช่ไหม อย่างนี้ตอนนี้ไอ้การที่มีเครดิตเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเป็นเพราะว่าไปปฏิวัติมานะฮะแล้วก็ ตัวเองก็ ดูแล้วไม่มีความรู้ทางวิชาการใดๆ ใช่ไหมแต่ว่าบอกว่าจะแก้เศรษฐกิจคือแก้เศรษฐกิจเนี่ยผู้รู้เขามีนะ เขาเรียนถึงปริญญาเอกนะแล้วก็มีรางวัล Nobel Prize ให้ทุกปีแล้วนะคือเป็นเรื่องสำคัญนะไม่ใช่ว่าเรียนอะไรมาแล้วก็บอกว่าเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจได้ไม่ได้หรอกฮะคือแค่เครดิตความน่าเชื่อถือเนี่ย คนเขาก็ไม่เชื่อเขาก็ไม่มาแล้ว อันเนี้ยผมก็ว่าจะต้องมีการถ้าเลือกตั้งใหม่แล้วก็ มีหัวหน้าทีมที่ ดูดีเนี่ยมันก็จะช่วยดึงขึ้นมาอันนี้เรียกว่าเครดิต ของผู้นำเครดิตของประเทศ ภาษาไทยเรียกว่าความน่าเชื่อถือนะอันนี้มันจะช่วยได้ประมาณ ครึ่งหนึ่งของการฟื้นเศรษฐกิจทั้งหมดเลยนะ จะเห็นได้ว่า มีอยู่หลายประเทศเลยพอผู้นำที่ดีๆอยู่พอขึ้นคนไม่ดีขึ้นมาเนี่ยประเทศแทบล้มละลายไปเลยนะอันนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองคือใช้หลักวิชาให้ถูกต้อง ใช้หลักวิชาให้ถูกต้องตามที่ผมพูดไว้ก็คือ ให้ประชาชนมีโอกาส ไปทำงานมีรายได้มากๆมันถึงจะฟื้นเศรษฐกิจได้ไม่ใช่กู้เงินมาแจกประชาชนแล้วจะฟื้นได้เป็นไปไม่ได้ จะสร้างโอกาสก็เห็นอยู่มี2ตัวใหญ่ๆก็คือท่องเที่ยวแล้วก็การส่งออกสินค้าต่างๆใช่ไหมการท่องเที่ยวผมว่าต้องเปิดอย่างไม่มีเงื่อนไขฮะ เพราะว่าโรคระบาดช่วงหลังเนี่ยมันกลายเป็นไข้หวัดใหญ่ชนิดหนึ่งปกติไปแล้วนะฮะถ้าไปสร้างความยุ่งยากให้เขาหรือไปเก็บค่าเหยียบแผ่นดิน ไปเก็บค่าทำวีซ่าแพงๆเนี่ยเขาก็มีที่เลือกที่จะไปที่อื่นทั้งเยอะแยะนะครับไอ้ปีนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะมาสักประมาณเท่าที่เขาแสดงตัวเลขประมาณสัก4 ล้านถึง5 ล้านคนเนี่ยก็มีขาดอีกเยอะนะ เพราะว่าก่อนโควิดเนี่ยมา40 ล้านอ่ะใช่ไหมเพราะนั้น อันนี้ ก็ต้องรีบดูกัน ให้มันดีนะฮะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องใหญ่ที่เรื่องที่สองคือทำยังไงซึ่งตอนนี้สินค้า โภคภัณฑ์ต่างๆน่าจะขายดีอยู่แล้วแต่นี้มันมีปัญหาว่าไอ้วัตถุดิบในการผลิตเนี่ยมันอาจจะมาไม่ทันเวลาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า shortage supply supply chain ต่างๆนะ มันมีปัญหาเรื่องของการส่งเนี่ยนะฮะ อันนี้เนี่ย ก็ดูค่าเงินนั้นมันดี นะฮะคือส่งสินค้าเนี่ยมันส่งได้อยู่แล้ว วัวได้เงินดอลลาร์มาเนี่ยแลกเป็นแบงก์บาทได้เยอะๆเลย ถ้าได้ดอลลาร์มาแลกเป็นแบงก์บาทได้มากขึ้นอีก 10% ใช่ไหม คนที่ทำงานในกระบวนการเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือชาวไร่ชาวนาแล้วก็กรรมกรนะ แต่ว่าเขาส่งสินค้าที่เขาขายเนี่ย ผ่านบริษัทส่งออกไปต่างประเทศ นะแต่สินค้าส่งออกทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่เลยทำโดยคนยากคนจนทั้งนั้นเลยนะ อย่างข้าวก็ส่งผ่านบริษัทส่งออกไปเพราะนั้นแรกมาก็จะทำให้ราคารายได้ของคนเหล่านี้ชาวนาและกรรมกร เพิ่มอีก 10% นะฮะ ถ้าดูแลค่าเงินเนี่ยนะ ให้มันเหมาะสมมันไม่ต้องค่าเงินไม่ต้องถูกเกินไป จนกระทั่งเหมือนเราเอาของไม่ให้เขาฟรี แต่ต้องไม่แพงเกินไปจนไม่มีใครซื้อของเรา นะปรับดูให้เท่าๆมาเลเซียก็ได้ ตอนนี้ค่าเงินเรายังแข็งกว่ามาเลเซีย 10% นะพอปรับขึ้นมาเนี่ย เงินมันก็จะในแต่ละคนที่ได้เงินมาเลยนะ ชาวนาแต่ละครอบครัวเลยนะก็จะได้เงินเพิ่มขึ้น 10% มันก็จะไปซื้อของที่ผลิตขายในประเทศใช่ไหม กันมากขึ้น คือเราเป็นประเทศเล็กอ่ะเราทำของไม่กี่ชนิดน่ะแล้วเราต้องไปขายนอกบ้าน คือเราทำของแลกเปลี่ยนกันเองเนี่ย มันแลกเปลี่ยนกันไม่มีใครซื้อฮะคือเราทำไม่กี่ชนิด แล้วของที่เราใช้ทุกวันเนี่ยแม้กระทั่งในบ้านเราเนี่ย 86-70% เนี่ยนะ มาจากของนำเข้าทั้งนั้นเลย เราเห็นเป็นมือถือก็ดีเห็นเป็นโทรทัศน์ก็ดีอะไรเงี้ยมันเป็นของนำเข้านำมาประกอบทั้งนั้นเลยนะไอ้วิธีการเนี่ยมันก็จะทำให้คนในบ้านมีงานทำ แล้วก็รายได้มากขึ้น รายได้มากขึ้นก็มาซื้อสินค้ามากขึ้นเศรษฐกิจก็จะโตกว่า 2.7% ที่คาดเนี่ย ที่ว่าเนี่ยนะ อันที่สองก็คือว่า ต้องเริ่มดูแลเรื่องของการ เรื่อง ค่าแรงงานขั้นต่ำนะ ผมเชื่อว่า310 312 บาทวันนี้ไม่พอใช้ อันนี้เป็นเรื่องของการบริหารเศรษฐกิจทั่วไปเลยนะว่ารัฐบาลมีหน้าที่ ที่จะดูแล พี่น้องประชาชนปลอดภัยจากการคุกคาม แล้วก็มีความสุขในชีวิตนะไม่ใช่อดอยากนะ ดังนั้นผมเสนอให้ขึ้นค่าแรงเป็น500 บาท 500 บาท แต่นี่500 บาทไม่ได้เอาเงินมาจากรัฐบาลผมเคยเห็นท่านนายกพูดว่า500 บาทจะเอาเงินมาจากไหนก็เอาเงินมาจากระบบเศรษฐกิจที่มันโตขึ้นนะฮะ แล้วก็ โตขึ้นตรงไหนบ้างฮะก็คุณส่งของไปขายแล้วได้เงินเพิ่มขึ้น ได้เงินดอลลาร์เพิ่มขึ้นเพราะว่า คนกำลังต้องการแล้วยังแลกเป็นเงินบาทได้มากขึ้นบริษัทก็จะกำไรมากขึ้นมันก็ต้องขึ้นค่าแรงได้ แล้วก็มีการศึกษาตอนนี้เขาได้รางวัล Nobel Prize เลยนะ เป็นศาสตราจารย์ชื่อเดวิดคาร์ดนะ เขาไปศึกษาทั่วโลกแล้วอ่ะ การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย นะฮะ ไม่ทำให้การจ้างงานลดลง เขาสรุปอย่างนี้เดิมเนี่ยจะพูดตรงข้ามอันนี้ได้ Nobel Prize นะปีที่ผ่านมาเนี่ยนะดังนั้นสิ่งเหล่านี้เอามาอ้างกันไม่ได้แล้วว่าขึ้นค่าแรงแล้วบริษัทจะเอาเงินที่ไหนมาให้อะไรต่างๆบริษัทก็จะได้ ขายของมากขึ้นด้วยนะเพราะคนเหล่านี้มีตังค์ไปซื้อของมากขึ้น นะ อันนี้มันก็จะช่วยฟื้นรายได้ของคนโดยทั่วไปทั้งประเทศ ซึ่งรายได้ที่เขาฟื้นขึ้นอ่ะ โอ้วันละ200 บาทนะ ไม่ใช่เดือนละ200ที่จะมาแจกไอ้ค่าชดเชยต่างๆนะ มันก็จะทำให้รัฐบาลได้ภาษีมากขึ้นแทนที่รัฐบาลจะไปกู้มาใช่ไหม รัฐบาล ก็มีภาษีมากขึ้นแล้วไปคืนเงินกู้ไอ้นี่เป็นวิธีการฟื้น เศรษฐกิจที่ยั่งยืนและถาวรแต่นี่มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ตอนนี้เนี่ย มีปัญหา ของแพงทั่วไปเลยเนี่ยนะโดยเฉพาะมีมาจากฐานของน้ำมันที่แพงขึ้น แล้วก็มาจากฐานไฟฟ้าที่แพงขึ้น รัฐบาลก็ควรที่จะ ลดรายจ่ายลงนี่ เมื่อกี้ผมบอกว่าให้ลดภาษีลงไปเป็นมูลค่าแสนล้านเนี่ย รัฐบาลก็ไปหาดิ ว่าในส่วนรายจ่ายรัฐบาลเนี่ยจะลดไปได้ยังไงบ้างนะฮะ เอาผมเสนอแล้วกันนะรายจ่ายรัฐบาลอย่างเช่นการไปตรวจสอบประชาชนเรียกว่าทำ I.O. เนี่ย จริงๆผิดกฎหมายนะ ผิดกฎหมายสากลคุณทำไม่ได้ นะฮะแล้วก็การตั้งหน่วยงานขึ้นมาคุมประชาชนเนี่ย เรียกว่ากอรมนเนี่ย ใช้งบปี10,000 ล้านเนี่ย อันนี้คุณลดได้เลยนะฮะ ในกรมนก็ไม่มีคนทำงานเท่าไหร่ 200-300 คนเท่านั้นเอง แล้วก็คล้ายๆไปจ่ายเงิน ทบเข้าไปอีกให้กับข้าราชการที่ทำงานอยู่แล้ว นะครับส่วนใหญ่เป็นข้าราชการพวกความมั่นคง นะครับแล้วก็ไปดูเรื่องของโครงสร้างระบบราชการที่ออกกฎหมายมาเยอะแยะเลยนะฮะ แล้วก็ มีคนก็มากมายทุกวันก็พยายามจะออกกฎหมายมาให้ สกัดการพัฒนาประเทศว่างั้นนะ คือกฎหมายเนี่ยมากดประชาชนแล้วไม่ใช่กฎหมายมาพัฒนาประเทศแล้ว ดังนั้นก็ควรที่จะพิจารณาลดขนาด ข้าราชการ ลดขนาดกรมกองลงอ่ะ แล้วก็เรื่องบูรณาการให้ลดลงให้ควบรวมแล้วก็ให้มีเจ้าภาพ มากขึ้นนะฮะ เพราะว่าแต่ละอธิบดีที่มี10 กว่าอธิบดีแล้วไปทุกคนก็จะบูรณาการสั่งใครก็ไม่ได้เงี้ยมันจะมีประโยชน์อะไร นอกจาก คิดหน่วยงานขึ้นมาเพื่อเอาเงินภาษีประชาชนมาจ่ายตัวเอง มาจ่ายรถประจำตำแหน่งจ่ายอะไรต่างๆ สิ่งเหล่านี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบ ข้าราชการที่หัวโตหนักหัวนะฮะ ผมก็จะว่าระบบราชการของเราเนี่ยเป็นระบบเก่า มาจากสมัยศักดินานู่น แล้วก็ไม่ได้แก้ไข แล้วก็ระบบ ทุกคนใครเข้าไประบบที่เคยเก่งจะเป็นคนไม่เก่ง แล้วก็จะไปบังคับประชาชน ระบบนี้ต้องเปลี่ยนไป ต้องเปลี่ยนเป็นระบบราชการที่รับใช้ประชาชน แต่นี้เราพูดว่าระบบราชการรับใช้ประชาชนเฉยๆนะเขาไม่มารับใช้หรอก นะฮะ ก็เคยมีรัฐบาลในอดีตพยายามที่จะเอาระบบไป ดูแลประชาชน พอถึงเวลาเนี่ยฮะอย่างบางกระทรวงเนี่ย สมมติเราตั้งกองทุนอะไรขึ้นมาซึ่งตอนนี้หลายพรรคการเมืองตั้งกองทุนนู้นกองทุนนี้ นะฮะให้กระทรวงไปจัดทำเนี่ยกระทรวงก็จะเอาระบบเจ้าขุนมูลนาย ไปดูแลกองทุน พอถึงเวลานายกรัฐมนตรีก็ดีรัฐมนตรีก็ดีเวลา ไปเจอพี่น้องประชาชน เขาก็จะมาเบิกเงินภาษีประชาชนนะเป็นงบประมาณนะ ไปเรียกแม่บ้านมาร้องเพลง สรรเสริญให้นายกฟัง <laughs> ให้พึงพอใจผมก็เคยเห็นนะเนี่ยนะฮะแล้วก็มาเอาเงินภาษีมานะมีกองทุนชื่อเพราะๆเยอะนะที่พรรคการเมืองตอนนี้เสนอ แต่วันนี้กองทุนชื่อเพราะๆเหล่านั้นเนี่ย มันหายไปไหนหมดใช่ไหมฮะเป็นเพราะว่าเราไปใช้ระบบเก่าไง คือระบบราชการทั้งหมดแล้วก็ตัวผู้บริหารประเทศเนี่ยทั้งหมด เป็นคนในระบบเก่าเลย ดังนั้นเนี่ยอันนี้ต้องปรับเปลี่ยนเลย แต่นี้วิธีปรับเปลี่ยนไปบอกเขาเขาก็ไม่เปลี่ยนหรอกฮะ เราต้องใช้ระบบ ลงไปก็คือให้ลดขนาดภาครัฐ ลดอำนาจรัฐ ลดการบูรณาการเพิ่มการมีเจ้าภาพ กระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่น นะฮะ กระจาย บางทีขาดเลยอย่างเช่น ผมว่านะกทม.ก็ดีพัทยาก็ดีองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นเช่นอบจ.เทศบาลอะไรเงี้ย เอาออกจากมหาดไทยได้ไหม เพราะว่าวันนี้ก็เลือกตั้งไปมีคนชื่อดังๆอย่างกรุงเทพเนี่ยเลือกตั้งไปก็จะไปทำตามมหาดไทย แล้วไปขอแล้วเขาไม่อนุมัติน่ะ แต่นี่มหาดไทยเนี่ยเป็นระบบเจ้าขุนมูลนายคุณจะรับใช้ประชาชนแต่นั่นเขาเป็นนายประชาชน มันก็ทำไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็สมมุติว่าในองค์กรส่วนท้องถิ่นของต่างจังหวัดเช่นเทศบาลเมืองเนี่ยนะฮะ จะทำโครงการ นะฮะ บางทีสตง.ก็ไม่ให้ทำนะสตง.นะไม่ได้เลือกตั้งมานะแต่เทศบาลเนี่ยเลือกตั้งมาเขาไม่ให้ทำเขาบอกไอ้นี่ไม่เกี่ยวนั่นไม่เกี่ยวเขาสั่งคุณได้อย่างนี้มันกระจายอำนาจได้ยังไง นะฮะแต่นี่ผมยกตัวอย่างกรณีญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเขาแบ่งขาดเลยนะคือไม่มีส่วนราชการส่วนภูมิภาค คือรัฐบาลของประเทศอ่ะ ไม่สามารถไปสั่งเขาได้คือเขามาอยู่ใน นครเนี่ย เขาเป็นนครไปเหมือนประเทศเล็กๆรวมกันเป็นประเทศใหญ่อะ แล้วเขารับผิดชอบต่อประชาชนอะ ก็มีคนดีมั่งคนไม่ดีมั่งไอ้ช่วงแรกๆแรกๆอาจจะมีคนโกงเข้าไป ตั้งเสาไฟฟ้าเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ตอนหลังๆเนี่ยคนเหล่านี้อยู่ไม่ได้ ต้องมีคนรับใช้ประชาชนเข้าไปแทน นะฮะเสร็จแล้วรัฐบาลกลางเนี่ยก็ดูแลเรื่องการต่างประเทศ เรื่องการป้องกันประเทศ แล้วเรื่องใหญ่ๆเรื่องการปฏิบัติการเนี่ย เป็นเรื่องของแต่ละจังหวัด ของญี่ปุ่นเขาเรียก prefecture นะฮะ ที่จะมี ผู้ที่ได้รับเลือกตั้งแล้วมาดูแลเอง อันเนี้ยผมก็เสนอว่าควรจะทำอ่ะเพราะปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในระบบรัฐบาลรวมศูนย์มานาน นะฮะเอาเงินประชาชนไปแล้วก็ไปรวมแล้วก็ไปใช้ไอ้สิ่งที่แต่ละบางหน่วยงานมีอำนาจมากกว่าก็ไปคิดโปรเจกต์ขึ้นเรื่อยๆ นะฮะ คิดไปคิดมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ไปควบคุมประชาชนน่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าเรื่องของพรกฉุกเฉินเนี่ยเมื่อไหร่จะเลิกสักที เป็นเพราะมีหน่วยงานอยู่หลายหน่วยฮะ จะได้รับบำนาญเป็น2 เท่า ระหว่างอยู่ในพรกฉุกเฉินน่ะหน่วยความมั่นคงและป้องกันประเทศอะไรที่ว่านั้นนะฮะเสร็จแล้ว ไอ้เนี่ยมันเป็นเงินที่เยอะมากนะฮะจะเห็นว่าถ้าท่านที่รับราชการแล้วเพิ่งเกษียณไปเนี่ยนะ บางคนนะท่านรู้ไหมเขารับบำนาญอ่ะเดือนละ 4-5 หมื่นอ่ะมากกว่าเงินเดือนเขาเลย เพราะว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็2 ปีมาแล้วเนี่ย คือได้รับเงินจะได้รับบำนาญ2 เท่าเอาเวลา2 เท่าคูณไปอ่ะแต่ว่าคนที่เป็นครูเป็นอะไรเนี่ยนะก็จะได้หมื่นกว่าบาท 20,000 เท่านั้นอ่ะผมก็ว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมอ่ะ แล้วก็เราไอ้เงินที่ทุกวันนี้เนี่ยนะ ที่เก็บไปเนี่ยประมาณ 16% ของ GDP เรียกว่าภาษีเนี่ยนะ ก็ประมาณ 2.5 ล้านล้านบาท GDP ก็ 16.5 นะฮะล้านล้านบาท เขาไปกู้เสริมมาอีกแล้วเขาปรากฏว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยจ่ายเงินเดือนจ่ายบำนาญเนี่ยประมาณ1 ใน 3แล้ว ประมาณ 1.1 ล้านล้านแล้วแล้วถ้าใช้ระบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่มีเงินลงทุนพัฒนาประเทศอะไรสร้างถนนสร้างสั้นๆก็สร้างไม่ได้อย่างนี้เนี่ยอย่างนี้นะครับจะเห็นได้ว่ารถไฟ จีนลาวเนี่ยเขาเสร็จแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้เริ่มสร้างเลยเนี่ย แปลว่าไม่มีเงินนะฮะไอ้ส่วนเนี้ยมันต้องปรับปรุงโครงสร้างแก้ไขแล้วแหละ เพื่อให้ประเทศได้เจริญ เหมือนกับที่ผมได้เรียนไปว่า ถ้าเรากระจายอำนาจนะก็เหมือนกับในบ้านของเราเนี่ยลูกหลานเราโตแล้ว เราจะไปสั่งเขาได้ยังไงเขาก็ต้องไปทำในส่วนของเขาเองเขาอาจจะย้ายบ้านไปอยู่เนี่ยครอบครัวโดยรวมก็ได้เจริญ นะอันส่วนเนี้ยมันก็จะช่วยแก้ไข การ ประเทศที่มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้ เพราะว่าทุกวันนี้เรานั่งดูตัวเลข อยู่ในระบบเก่า แล้วบอกว่านี่ตัวเลขปีนี้นี่เคยตั้งไว้ 3.5 อัตราความเจริญเติบโตนะฮะ ตอนนี้จะเหลือ 2.7 แล้วจะทำไงดีโอ้เอาไปกู้เงินมาแจกประชาชนเพิ่ม น้ำมันขึ้นราคา นะฮะ สินค้านำเข้าบางชนิดขึ้นราคาทำไงมาแจกประชาชนเพิ่มเอาไฟฟ้าขึ้นราคาทำไงไอ้ไฟฟ้าขึ้นราคานี่มีเรื่องยาวเลยนะก็คือว่าขุนนางนักวิชาการเนี่ยไปตั้งค่า FT ให้ไฟฟ้าเอกชนไว้ คุณไม่ผลิตคุณก็ได้สตางค์ค่าพร้อมจ่าย ตอนนี้ไฟฟ้าเนี่ยใช้ประมาณสัก 60% ของความสามารถในการส่งไฟฟ้าเนี่ย แล้วอย่างเนี้ย ขุนนางนักวิชาการเหล่านี้ อยู่สภาพัฒน์ก็ดีอยู่หลายๆที่ก็ดีเนี่ย ทำไปโดยไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังสร้างระบบผูกขาด ให้โครงการไฟฟ้า เขาไม่ต้องทำอะไรเขาได้เงิน เขาเอาใบที่คุณเซ็นเนี่ยไปกู้แบงค์ได้เกินกว่าต้นทุนเขาอีกเขาต้องรวยแน่ๆเลย แล้วเอาเงินความรวยเหล่านี้มาจากไหนก็มาจากค่า FT ที่เก็บประชาชนเนี่ย แล้วไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อ่ะจำกัดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นหมดอ่ะทำไมคุณไม่ให้เปิดให้เขาเสรีอ่ะ เขาจะได้ตั้งแผงของเขา ใช้ของเขาเองแล้วก็เหลือก็ส่งไปแล้วราคาก็ถูกนะราคารับซื้อก็ถูกอย่างเงี้ยนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ารัฐบาลก็ไปส่งเสริมการผูกขาด ในหลายธุรกิจที่เอกชนดำเนินการเนื่องจากเอกชน บางส่วนมีอำนาจ เกิดในระบบเศรษฐกิจ มีผูกขาดก็ผูกขาดที่เห็นอยู่ที่กำลังทำอยู่เนี่ยนะ ผูกขาดค้าปลีกค้าส่งบ้าง ผูกขาดกำลังจะผูกขาดเรื่องโทรศัพท์อยู่มีการควบรวมอยู่ทุกคนก็ออมแอมแอม ดูเหมือนว่าไป ได้ประโยชน์อะไรเข้ามาหรือเปล่าทั้งที่เป็นผู้รักษากฎหมายเนี่ยนะฮะ มันก็ทำให้ ประชาชนต้องจ่ายแพงขึ้น ในสิ่งเหล่านี้ ซึ่งถ้าเป็นสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้เลยนะประธานาธิบดีเขาบอกว่า ระบบ ทุนนิยมเนี่ยมันต้องแข่งขัน ถ้าเป็นระบบผูกขาดก็เป็นการขูดรีดเลือดเนื้อประชาชนไปเลยนะอันนี้ก็ต้องแก้ไข ผมก็ไม่เห็นว่าทำไม ยังไม่แก้กันนะครับแต่มีการไปกินข้าวกันในร้าน หรูๆประชาชนเห็นแล้วก็โอ้ทำไมคุณทำอย่างนี้ประชาชนไม่มีกินแล้วคุณไปกินแล้วคุณก็แจก ที่ศัพท์ทางการเขาเรียกแจกกล้วยกันอะไรพวกนี้ทั้งหลายอะนะฮะทำกันเหมือนหนึ่งว่าผู้บริหารประเทศกับประชาชนเป็นคนละส่วนกัน คือคุณได้อำนาจรัฐมาแล้วได้สสมาแล้วคุณก็จะจัดการเงินที่คุณเรียกร้องเก็บจากประชาชนไป ตามอำเภอใจเนี่ย ไอ้ส่วนเนี้ยผมก็ว่าเป็นส่วนที่ไม่ถูกต้องหรอก แล้วก็ถ้าทำอย่างนี้นานๆประเทศจะไม่เจริญครับ